อ่านั่งรอดีๆเร็วขึ้นมา อย่าไถอย่าไถกับโทรศัพท์มามานี่ ขึ้นมา ดูค่ะมา มา ขึ้นมานั่งรอ เออนั่งรอ นั่งรอนั่งรอ นั่งรอนะขอมือ เก่งที่สุดอีกข้างหนึ่ง กล้องใกล้ไปหน่อยนะคะตีมือ อีกข้างหนึ่งตีมือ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 โอ้โหเก่งที่สุดเลย เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ มารวยเขาอึแตกนะคะหมายถึงว่าอึเหลว นะคะ ทั้งทั้งที่ก็อึเป็นก้อนไปแล้วเนาะ ก็ ตาก็ไม่แน่ใจนะคะแต่จำได้ว่ากินปีกไก่บนไปเนาะเหมือนเราทอดกินนะคะแล้วก็เขามาขอเนาะก็เลยแบบ แบ่งให้เขากินไปนิดเดียวก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาเหตุเพราะนี้หรือเปล่านิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วเมื่อคืนเขาก็อึตอนที่แบบตากำลังจะนอนแล้วอะ แล้วก็เลอะเทอะไปหมดเลยตาต้องจับเขาไปอาบน้ำนะกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนนะคะ ตาก็เลยไปร้านหมอเนาะเพราะว่าตอนที่ไปฉีดวัคซีนก็เห็นว่าคุณหมอน่ะเขามาตั้งขาย ซองละสิบห้าบาทนะคะตาก็ ซื้อมาให้เขากินนะคะสองซองเนาะเอามาติดไว้อีกซองหนึ่งก็เดี๋ยวเอาเอาซองนี้ให้กินก่อน ก็เพื่อสุขภาพเขาอะค่ะให้เขากินไปก่อนนะ อืมบีบให้ไม่ทันใจรวยเลยอืม อืม ยังอุตส่าห์ตามมาอีกพอคุณ เดี๋ยวไม่ให้ออกไปนอนแล้วเนาะแดดขนาดนี้ลูกนอนในห้องนี้เถอะเดี๋ยวพี่ตาเปิดแอร์เนาะ เนาะคนเก่งเนาะ เดี๋ยวนอนในห้องนี้แหละนะครับ น่าน่าจะได้นอนอีกสัก ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ประมาณสี่สิบห้านาทีน่าจะได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยตาก็ มีภารกิจเนาะคือ ไฟมันดูดค่ะ อืมพ่อกับแม่ที่บ้านตาน่ะจะติดทรูนะเป็นเป็นจานทรูนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ชอบดูกีฬานะคะ ก็ เราก็เลยจะติดจานทรูไว้ให้ส่วนตาน่ะไม่ได้ดูหรอกค่ะ คือพ่อกับแม่เขาจะดูกันเป็นหลักเนาะตาก็จะอาศัยดูข่าวตอนเช้าเท่านั้นนะคะส่วนมากก็จะ YouTube นี่แหละ Facebook อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะไม่ค่อย เพราะว่าชีวิตตาก็ทำแต่งานอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีเวลาดูอะไรหรอกค่ะนอกจากจะหาข้อมูลเขียนนิยายเนาะอะไรเงี้ย ตาก็จะดูจะอ่าน นะคะ นั่นแหละแล้วเผอิญเขาเสียบปลั๊กกันค่ะดีว่าไม่เป็นไรนะ คือ มันช็อตค่ะแม่เขาใส่รองเท้าเนาะ เขาใส่รองเท้าในบ้านน่ะที่เขาเคยล้มตาก็เลยซื้อรองเท้าที่เขา ให้ใส่ในบ้านก็คือรองเท้าใส่ข้างนอกนั่นแหละแต่ให้พื้นมันไม่ลื่นเนาะ ให้เขาได้ยั้งตัวอะไรประมาณเนี้ย ก็สรุปว่าโดนดูดนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยเนาะแล้ว ตาก็เลย อ่า ต้องดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรตาก็นึกว่ามันเป็นเพราะปลั๊ก ที่ไหนได้ค่ะ ปลั๊กพ่วงมันขาดเนาะตาก็เลยถือโอกาสทำความสะอาดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เนี่ย เก้าโมงสี่สิบแล้วเนาะตาก็ขอหยุด เครื่องไว้แค่นี้นะคะ เมื่อเช้ามารวยก็อึอีกหน่อยหนึ่งนะคะเหมือนเมื่อคืนเขาอึไม่สุดเพราะว่า พอเขาถ่ายเหลวอะเหมือน เขาไม่สบายตัวนะคะแล้วอึอะมันมันลงไป เลอะหมดเลยตาก็เลยต้อง รีบจับตัวมารวยเอาไว้ก่อนนะ แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเขาทำเลอะทั้งห้อง ตาก็เลยไม่รู้ว่าเขาอื้อสุดหรือเปล่าแล้วเขามาอื้อตอนเช้าเป็นก้อนนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ก็เสริมวิตามินให้เขานิดนึงก็ยังดีเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะคะแต่ขอเวลาไปพักเนาะระหว่างที่ดาวน์โหลดนะคะ ก็ใช้เวลาอีกสักชั่วโมงกว่าๆดาวน์โหลดนะคะตาก็ปล่อยให้เขาโหลดเนาะ โหลดไปสักนั่นแหละเดี๋ยวตาตื่นขึ้นมาก็ ค่อยเอาลงช่องนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ